อะไรอะไร What that?
เขาบอกให้หนูชิมไม่หยุดเลยเขาจับมือหนูไว้ด้วย
Sim.
ชิมเลยใช่ไหมคะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Ok, sim อร่อย โอเค เอาเยอะๆแถมแถม
อุ้ยอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
อืมเหนียว
Ok.
เป็นเหนียวเหนียว
Ok này.
โอ้ my god
No sugar.
อ
อื
ื
ม
ม
Ok.
หวานจากอะไรอะคะนั่นอะ
Ok, này. Mix này, ok.
ได้ด้วย
Yeah. Ok, mix mix mix.
อืม
<laughs> mix mix mix
อ่า
หวาน
Đây là big size.
ไม่มีน้ำตาล
Hai kilo, one kilo.
โอ้
ว้า ว
Cái này là sẹo.
อ่า
Ok. Small small.
อืม
Ok. Size small size.
โอ้ เยอะมาเอาขายฉ่ำแล้วทีนี้
ตายละ
Xin này.
<laughs> โอ้ยอีกแล้ว
ชิมไม่รู้เอาเลย
เออเออโอเค thank you
พอแล้วค่ะ
โอ้ just enough just enough
พอแล้วค่ะ no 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 thank you อื
Cái này là mango này, gồm
อ
ม
gồm
อืม
ืมโอ้
Sim, kẻ sim.
อืม
โอ้
แกะให้ชิม
Alo.
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
Ok.
ยังไงล่ะทีเนี้ย
อืม
แล้วมันไม่หวาน หวานจากอะไรอะคะ ไม่ หวาน
No sugar แต่ หวาน
No
no sugar แต่หวาน
นะ
ฉ่ำ
sugar, no
อืมอันนี้ก็
อ
sugar, no
หวาน
ืม
sugar.
อืม
อื
Ok, อร่อย
ม
อื ม
Ok này, ok này.
พอก่อนพอก่อน
อืม
Ăn bớt dớ.
อื ม
Ăn đi bớt dớ dớ cho ok.
ยัง
À ăn mà.
I would like to walk around.
<laughs> เดินก่อนเพิ่งมาเออ
โอเค
Au.
อืม
Au
<laughs>
bớt dớ cho ok.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you thank you
Ao bớt dớ.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอยากได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยว
Thank you.
come back come back
If I would like, I will come back.
เอาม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 า มามา
Come back, come back, come back.
อืมอืม
Ok.
อ่า มา
I remember you.
this
À, number.
โอเค
Ok, xịt sảm.
โอเคโอเค
สิบสามโอเคโอ เคโอเค
Ok, xịt sảm này, come back, ok.
สิบสาม
Xịt sảm, ok.
โอเค
<laughs> ทำมาแล้วโอเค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 
Này, này, ok. Ok, xịt sảm, ok. Ơi.
<laughs>
Ao.
เอา thank you thank you
Long, long. Long.
ทิ้งทิ้งทิ้งทิปทิ้ง
ขอบคุณค่ะ Thank
thank you <laughs>
ไม่คือ
คือ
รู้จักกันเหมือนเป็นแม่เลยเมื่อกี้เนี่ยแต่กลัวมากเธออย่าเลิ่กลั่กอ่ะอันนี้
แต่ ไม่ไม่แต่แต่เขาก็น่ารักนะเขาเออแต่เขาไม่ได้แบบเออต้องซื้อต้องโวยวายนะชิมชิมชิมแต่ยัดมือช่ำ
อันนี้ น่ารักอืม ไม่โกรธไม่โกรธ แต่ว่าเขาเขา
เออใช่ไหมคะชิมค่ะ
เขาจับตัวเรา ฉะนั้นถ้าเราไม่สนใจเราต้องแสดงว่า
<laughs> ไม่สนใจตอนนี้เราขอเดินดูก่อนเรายังไม่อันนี้
ไปเลยเออ อันนี้คือพฤติกรรมของคนฮะฮะ
<laughs> งง ไอที่มาช่วงแรกมันจะงงๆแบบนี้แหละนะไม่ได้
โอเค ขอทำใจแป๊บนึง
มันไหวตัวทันละมันไหวตัวทันละ
ใจนิดนึงโอ้ my god เรายืนดูประชากรก่อน
โอ้ ดูสิกว้างใหญ่ไพศาลมากทุกคน
จำได้แล้วเลขสิบสาม
เขาจะ
ใครใครมาฝากซื้อเขาหน่อยนะคะ
<laughs>